สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแผนการบริหารความเสี่ยงของบริษัทนายหน้าซื้อขายทองคำค่ะ ในส่วนของเนื้อหาหลักๆนะคะ แบ่งได้มาเป็น 3 ส่วนค่ะ คือ 1. โครงการจัดตั้งแผนกใหม่และบทบาทหน้าที่ของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำค่ะ 2. ภาพรวมธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำ Business Model 3. กระบวนการและการจัดการความเสี่ยงของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำ ทบทวนความเสี่ยงด้านตลาด เสนอแนวทางการบริหารความเสี่ยงด้านเครดิต เสนอแนวทางการบริหารความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ในส่วนแรกนะคะ เสนอจัดตั้งแผนกการบริหารความเสี่ยงค่ะ หลักการและเหตุผล หน่วยงานนี้จัดตั้งเพื่อบริหารและจัดการความเสี่ยง เนื่องจากเป็นพื้นฐานสำคัญในการประกอบธุรกิจของนายหน้าซื้อขายทองคำ จึงได้มีการทำแผนเสนอ โดยกำหนดแนวทางในการบริหารความเสี่ยงในแต่ละด้าน เพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำมีการก้าวไกลกำกับดูแลการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ ทางทีมบริหารความเสี่ยงจึงได้ทำการวิเคราะห์ถึงปัจจัยความเสี่ยงสำคัญอาจมีผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจ และนำมาปรับปรุงโครงสร้างองค์กรตลอดจนกระบวนการบริหารความเสี่ยงด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างให้ระบบการบริหารความเสี่ยงมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานเทียบเคียงระดับสากล ต่อไปในด้านวัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้แน่ใจว่าองค์กรมีกลไกการกำกับดูแลการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์และการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนขององค์กร 2. เพื่อส่งเสริมให้ระบบการบริหารความเสี่ยงขององค์กรมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานเทียบเคียงระดับสากล 3. พิจารณาความเสี่ยงทั้งหมด โดยควบคุมความเสี่ยงของทั้งองค์กร และสอดคล้องกับนโยบายการบริหารความเสี่ยงขององค์กร ต่อไปนะคะ ระบบการบริหารงานบุคคล 1. นาย Phatchara Soroschokchai Risk Management Manager ทำหน้าที่ในการให้คำแนะนำแก่เจ้าของความเสี่ยงและผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการระบุ ประเมิน บรรเทา และติดตามความเสี่ยงที่สำคัญของบริษัท โดยรวม ในความเสี่ยงระดับองค์กร และความเสี่ยงด้านสายงาน ตรวจสอบให้แน่ใจว่ากรอบ และนโยบายความเสี่ยงมีการดำเนินงานอย่างเหมาะสมในทุกฝ่าย ให้การสนับสนุน อบรมพนักงาน และสร้างการ รับรู้ความเสี่ยงภายในองค์กร
ครับต่อไปเป็นภาพรวมของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำนะว่ามี business model ยังไง ในส่วนแรกนะครับเราจะพูดถึงธุรกิจทั้งสองอย่างของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำก็คือ1 broker นะครับ2เป็นธุรกิจของ dealer เราจะมาดูในด้านของ broker ก่อน broker เนี่ยเป็นธุรกิจคนกลางการซื้อขายทองคำนะครับให้แก่นักลงทุนและยังมีหน้าที่ที่รับ ผิดชอบในบริการต่างๆในทุกขั้นตอนตลอดเวลานะครับเริ่มตั้งแต่ เปิดบัญชีจนกระทั่งถึงขั้นตอนสิ้นสุดของการชำระราคาและส่งมอบทองอาจจะในรูปสัญญาหรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับรวมทั้งช่วยดูแลให้คำปรึกษาแนะนำหรือแก้ไขปัญหาให้กับนักลงทุนด้วย ในด้านของรายได้ของธุรกิจโบรกเกอร์เนี่ย โบรกเกอร์นี้ได้รายได้จาก Trading Fee นะครับ Trading Fee ก็คือค่าธรรมเนียมการซื้อขาย 2 ก็เป็น Clearing Fee หรือค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการชำระหนี้นะครับ 3 ก็เป็นด้านของ Data Licensing Fee หรือค่าธรรมเนียมการใช้ข้อมูลครับ ต่อไปเป็นธุรกิจ dealer บ้างนะครับ ธุรกิจ dealer เนี่ยเป็นธุรกิจที่รับซื้อทองคำจากรายย่อยเข้ามาใน portfolio ของบริษัทนะครับแล้วก็ขายให้กับบริษัทต่างชาติรายใหญ่ที่ต้องการทองเป็นจำนวนมากนะครับเป็นบริษัทต่างชาติ ที่เขาอาจจะเอาทองไปทำอะไรสักอย่างนะครับเช่นจีนนะครับแล้วก็ dealer เนี่ยก็อาจจะถือทองเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเก็งกำไรจากขาใดขาหนึ่งนะครับ ครับหมายความว่ารายได้ของธุรกิจ dealer เนี่ยได้มาจาก buy and sell spread นะครับหรือส่วนต่างจากราคาซื้อขายละไอตัวทองเนี่ยนะครับ ครับหมายความว่าสินค้าในธุรกิจของโบรกเกอร์เนี่ยเราสามารถมีสินค้าได้ 3 อย่างนะครับ 1 ก็คือ Gold Spot นะครับที่อยู่ใน สัญญาแบบ CFD นะครับ 2 เป็นสัญญาแบบ Future นะครับเป็น Gold Future ที่เป็น 96.5% แล้ว Gold Future ที่เป็น 99.99% นะครับ โดยทั้ง 2 ระบบเนี่ยใช้ระบบแบบ Cash Settlement นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของ Gold Spot กันก่อนนะครับ Gold Spot เนี่ยเป็นการเทรดทองคำจริงๆในตลาดโลกนะครับ ซึ่งเป็นการซื้อขายจริงๆ เพียงแต่ว่าเมื่อเราซื้อแล้ว นั้นจะไม่ได้เป็นทองคำจริงๆ ส่งมาถึงบ้านนะ แต่จะมาในรูปแบบของสัญญานะครับ เพราะโอกาสเสียหายของ โอกาสที่ทองคำจะเสียหายครับ สูงนะครับ แล้วก็การเทรดใน Gold Spot เนี่ยยังเป็นการเทรดแบบใช้สกุลเงินของดอลลาร์นะครับทำให้มีลักษณะคล้ายๆ Forex ครับเนื่องจากสัญลักษณ์ CFD เป็นสัญลักษณ์ของ Gold Spot เนี่ยสามารถ ทำให้เราเทรดได้ทำกำไรได้ทั้งตลาดทองคำช่วงขาขึ้น แล้วก็ทองคำช่วงขาลงนะครับ แล้วก็ Gold Spot เนี่ยยังสามารถใช้ leverage ในการลงทุนได้ทำให้มีอำนาจการซื้อขายมากขึ้นนะครับ แต่ก็มีความเสี่ยงที่จะขาดทุนมากขึ้นเช่นกันนะครับ ส่วนในด้านของราคาทองคำการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ Gold Spot นะครับ ยังก็จะเคลื่อนไหวแบบ real time นะครับ ตามข่าวสารเศรษฐกิจโลกและค่าเงินนะครับ อีกทั้ง Gold Spot เนี่ยยังสามารถเทรดทำกำไรได้ทั้งหมด 5 วันทำการนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ ส่วนในด้านของ สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับที่เป็น Gold Future ก็คือสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าที่สามารถทำกำไรได้ตาม ที่ นักลงทุนคาดการไว้ที่มีต่อราคาทองคำทั้งในภาวะราคาทองคำขาขึ้นแล้วก็ขาลงด้วยนะครับ หมายความว่านักลงทุนเนี่ยจะไม่ต้องจ่ายเงินทั้งจำนวนนะเพียงแค่วางเงินหลักประกันเอาไว้ initial margin ซึ่งจะมีมูลค่า อาจจะประมาณ1ใน10ของมูลค่าสัญญาทั้งจำนวนนะครับ เอาไว้กับโบรกเกอร์ที่เป็นโบรกเกอร์อนุพันธ์ก็คือเราเนี่ยเอง เพื่อเป็นอะไรเพื่อเป็นเงินมัดจำก่อนที่จะส่งสัญญาซื้อขายนะครับ หมายความว่าก็อาจจะมี credit risk ตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีระบบของclearing house ที่คอยดูแล ในด้านของการชำระราคาอยู่ ครับ เนื่องจาก Gold Future นะครับ จะนิยมใช้เป็นตัวเลือกในการเขาเรียกว่า ใช้ในการป้องกันความเสี่ยงซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามี เขาเรียกปริมาณการซื้อขายทองคำในด้านของ Gold Future เนี่ยน้อยภายในตลาด โดยไอ ราคาของ Gold Future เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับราคาทองคำในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ต่างกับ Gold Spot ที่เป็นทั่วโลก ครับ ในด้านของความแตกต่างของ Gold Spot กับ Gold Future สรุปได้ดังนี้นะครับ 1 ก็มาจาก ระยะเวลาในการลงทุนนะครับ Gold Spot เนี่ยจะสามารถเทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับทำให้มีโอกาสทำกำไรทั้งวัน แต่ในด้านของ Gold Future เนี่ยจะเป็นการทำสัญญาซื้อขายในเวลาทำการเท่านั้นนะครับ คล้ายๆกับตลาดหุ้น ส่วนในด้านของ volume ในการลงทุนหรือปริมาณการซื้อขายนะครับ Gold Spot เนี่ยจะมีปริมาณการซื้อขายจำนวนมากกว่า เพราะว่าเป็นตลาดที่มีการซื้อขายทั่วโลกทำให้สร้างกำไรได้ดีกว่า Gold Future นะครับ แต่ Gold Future เนี่ยอย่างที่บอกมีปริมาณการซื้อขายที่น้อยกว่า เพราะเป็นลักษณะการซื้อขายแค่ในประเทศไทยเท่านั้นครับ ในด้านของการขยับของราคาหรือความผันผวนของทองนะครับ ในด้านของ Gold Spot เนี่ยจะเป็นตลาดทั่วโลกทำให้มีความผันผวนของราคามากกว่า และยังเป็นลักษณะคล้ายๆ Forex ด้วย แต่แน่นอนว่า ในการลงทุนในการทำกำไรนะครับ จะทำกำไรได้ง่ายกว่า แต่แน่นอนว่าขาดทุนได้ง่ายกว่าเช่นกันครับ ในด้านของ Gold Future เนี่ยจะอยู่ในตลาดการซื้อขายเฉพาะในประเทศอย่างที่บอกไว้นะครับทำให้ความผันผวนน้อยกว่าจึงถูกเป็นการลงทุนที่ใช้ในการกระจายความเสี่ยงหรือป้องกันความเสี่ยงนั่นเองครับ ต่อไปในด้านของ Business Model Canvas ของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำนะครับ แบ่งได้เป็น 2 ธุรกิจก็คือ Broker กับ Dealer นะครับ Broker มีพวก Gold Spot Gold Future นะครับ Dealer เป็นซื้อและขายทองนะครับ ทองคำแล้วก็ในด้านของการดูแลลูกค้านะครับ Broker ก็จะคอยดูแลลูกค้าตั้งแต่เปิด portfolio จนถึงให้คำปรึกษาในการลงทุนนะครับ ในด้านของช่องทางการทำธุรกิจก็ทำจากหน้าร้านแล้วก็ Trading Platform ที่เป็นเว็บไซต์กับแอปพลิเคชัน ในด้านของ Key Partner นะครับก็มาจากพวกสมาคมค้าทองคำนะครับ Gold Trader Association หรือ Clearing House รวมถึงพวก Regulatory Agency นะครับ ในด้านของโครงสร้างต้นทุนนะครับก็มาจากพวก operational cost แล้วก็ shipping fee ที่เป็นต้นทุนหลักๆ แล้วก็ในส่วนของรายได้หลักๆ ก็มาจากรายได้ค่าธรรมเนียมที่เป็น fee แล้วก็ buy and sell spread ในของธุรกิจ dealer ครับ ในด้านของการจัดการความเสี่ยงนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูในภาพรวมของการบริหารความเสี่ยงก่อนนะครับ การบริหารความเสี่ยงเนี่ยทางทีมบริหารความเสี่ยงเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญการบริหารความเสี่ยงนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการประกอบธุรกิจนะครับ ทีมบริหารจึงเห็นว่าจะจัดทำแผนเสนอโดยกำหนดแนวทางการบริหารความเสี่ยงในแต่ละด้านที่จะกระทบต่อความเสียหายของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำครับ จึงมีคณะกรรมการและหน่วยงานต่างๆ ที่จะคอยดูแลติดตามผลนะครับ ความเสี่ยงขององค์กรให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนั่นเอง และสอดคล้องกับนโยบายความเสี่ยงที่กำหนดไว้ครับ ต่อไปเป็นแนวทางการจัดการบริหารความเสี่ยงนะครับ โดยเราจะตั้งนโยบายการบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็เพื่อติดตามผลการบริหารความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่องค์กรรับได้และเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ โดยมีสายงานบริหารความเสี่ยงที่ทำหน้าที่กำกับดูแลความเสี่ยงติดตามประเมินผลและรายงานผลให้บริหารความผลการบริหารความเสี่ยงนะครับต่อคณะกรรมการอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยนโยบายเนี่ยก็กำหนดมาจากพวกระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ระดับความเสี่ยงที่ทนได้นะครับ ที่ครอบคลุมทุกปัจจัยความเสี่ยง แล้วก็สาเหตุของความเสี่ยงครับ ในด้านของแนวทางการกำหนดกลยุทธ์ของการบริหารความเสี่ยง โดยจะกำหนดจากความเหมาะสมกับขอบเขตและลักษณะการดำเนินงานของธุรกิจนายหน้าซื้อขายทองคำครับ โดยจะต้องสอดคล้องกับนโยบายด้วย 2 จะต้องมีความสอดคล้องกับแนวทางมาตรฐานของหน่วยงานกำกับดูแลครับ 3 การกำหนดกลยุทธ์เนี่ยจะต้องทบทวนกลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงอย่างน้อยปีละ1ครั้งตามแผนประจำปี แล้วก็ทบทวนทันทีที่มีเหตุการณ์ที่มีนัยสำคัญครับ ครับ โครงสร้างของการบริหารความเสี่ยงแล้วก็บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบการบริหารความเสี่ยง โดยทีมบริหารก็เสนอให้องค์กรจัดให้มีโครงสร้างหน้าที่คณะของคณะอนุกรรมการและหน่วยงานเพื่อกำกับดูแลรับผิดชอบด้านการบริหารความเสี่ยงนะครับ รวมถึงจะต้องเป็นอิสระและมีการถ่วงดุลอำนาจอย่างเหมาะสมกันด้วยครับ ครับต่อไปเป็นกระบวนการการจัดการความเสี่ยงครับ โดยจะแบ่งได้เป็น 5 ข้อด้วยกันนะครับ 1 ที่เราจะพูดถึงก็คือการระบุประเภทความเสี่ยงนะครับ โดยจะต้องระบุประเภทจากเหตุการณ์หรือปัจจัยที่องค์กรเผชิญอยู่นะครับ ที่แฝงอยู่ในกิจกรรมต่างๆ ทั้งปัจจัยภายในและภายนอกครับ 2 เราก็จะมีการวัดความเสี่ยงนะครับ อาจจะวัดจากโอกาสที่เกิดขึ้นนะครับ โดยอาจจะดูได้จากตารางนี้นะครับ เป็นระดับคะแนนสูง ตั้งแต่สูงจนถึงน้อยมากครับ ครับต่อไปวัดจากผลกระทบนะครับ หากมีเหตุการณ์ที่องค์กรได้รับผลกระทบมากก็จะ ขึ้นอยู่กับระดับของผลกระทบเลยตามตาราง ครับ เสร็จแล้วหลังจากเราวัดมาแล้วเราก็มาจัดลำดับความเสี่ยงนะเพื่อใช้ตามตารางนี้ แล้วก็การจัดลำดับความเสี่ยงเนี่ยก็จะลำดับจาก โอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงและผลกระทบของความเสี่ยงนะดังที่กล่าวไว้ข้างต้นครับ ต่อไปเป็นการจัดการความเสี่ยงนะครับ การจัดการความเสี่ยงก็มี 4 วิธีด้วยกันก็คือ 1 หลีกเลี่ยงความเสี่ยง 2 ยอมรับความเสี่ยง 3 ลดความเสี่ยงหรือควบคุมความเสี่ยงนะครับ 4 เป็นการโอนหรือกระจายความเสี่ยงครับ วิธีการติดตามและควบคุมนะครับแบ่งได้เป็น 2 ข้อก็คือ 1 การติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามอย่างต่อเนื่องก็คือติดตามอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ตอบสนองทันต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงทีนะครับ 2 เป็นการติดตามแบบรายครั้งนะครับ ก็ติดตามภายหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วหากมีการจัดทำรายงานความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพครับ เสร็จแล้วข้อที่ 5 เราก็เอาความเสี่ยงที่กล่าวมารายงานความเสี่ยงนะครับให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารอย่างสม่ำเสมอครับ
ส่วนต่อมานะคะจะเป็นแผนการบริหารความเสี่ยงค่ะ Risk Management Planning นะคะ โดยทางทีมบริหารความเสี่ยงเนี่ยได้แบ่งความเสี่ยงที่บริษัทนายหน้าซื้อขายทองคำต้องพบเจอออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือ Market Risk Credit Risk แล้วก็ Liquidity Risk ค่ะ โดยในส่วนแรกนะความเสี่ยงตลาดที่บริษัทนายหน้าซื้อขายทองคำเนี่ยต้องพบเจอก็คือความผันผวนของราคาทองคำโลก เนื่องจากบริษัทนะคะมีลักษณะการประกอบธุรกิจส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นธุรกิจรับซื้อทองคำจากรายย่อยเข้ามาใน portfolio ของบริษัท และขายออกไปอย่างรวดเร็วให้กับบริษัทต่างชาติรายใหญ่ ที่ต้องการทองเป็นจำนวนมาก รวมถึงถือทองเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการเก็งกำไรจากขาใดขาหนึ่งค่ะทำให้ผลกำไรที่ได้ขึ้นอยู่กับการบริหารส่วนต่างของราคาทองคำโลกที่ซื้อเข้ามาและขายออกไป โดยในช่วงที่ราคาทองคำโลกนะคะมีการผันผวนสูงเนี่ยส่งผลให้ส่วนต่างของราคาที่เกิดขึ้นจริงจากการซื้อขายทองคำเนี่ยไม่เป็นไปตามที่บริษัทคาดการณ์ค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะพบว่าบริษัทเนี่ยได้มีการดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวัง โดยมีนโยบายไม่ดำรงสินค้าคงคลังไว้ เนื่องจากราคาทองคำโลกเนี่ยมีความผันผวนสูงทำให้องค์กรเนี่ยใช้การควบคุมความเสี่ยงด้านตลาดของ portfolio โดยการ จำกัดกรอบเดลต้าแล้วก็แกมมาให้ค่าใกล้ศูนย์ค่ะแต่แน่นอนว่ามันไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่าต้องถือทองไว้เพื่อเปิดความเสี่ยงในการเก็งกำไรฝั่ง long หรือ short ขาใดขาหนึ่ง รวมถึงบริษัทนะคะยังมีพันธมิตรในการดำเนินธุรกิจที่แข็งแกร่งทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทำให้บริษัทเนี่ยสามารถหาสินค้าได้ไม่ยากแล้วก็สามารถระบายทองคำออกไปได้อย่างรวดเร็วค่ะ ในส่วนของความเสี่ยงตลาดถัดมานะคะจะเป็นความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตทองคำแท่งเพื่อรองรับความต้องการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้อย่างเพียงพอจึงจำเป็นต้องนำเข้าแล้วก็ส่งออกทองคำแท่งจากต่างประเทศโดยในช่วงเวลาที่ลูกค้ารายใหญ่นะคะมีความต้องการซื้อสูงเนี่ยบริษัทไม่สามารถที่จะซื้อลูกค้าจากรายอื่นหรือคู่ค้าในประเทศได้บริษัทก็จะต้องนำเข้าทองคำจากต่างประเทศเพื่อที่จะรองรับความต้องการส่วนเกินดังกล่าวในทางกลับกันนะคะในช่วงเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการขายเป็นจำนวนมากและบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะขายต่อให้กับลูกค้ารายอื่นหรือคู่ค้าในประเทศได้บริษัทก็จะต้องทำการส่งออกทองคำไปต่างประเทศเพื่อที่จะให้มีเงินสดมารองรับธุรกรรมการขายของลูกค้าค่ะ ด้วยลักษณะการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอทำให้บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงดังกล่าวนะคะทางทีมบริหารความเสี่ยงจึงเสนอให้บริษัทเนี่ยมีการกำหนดเพดานความเสี่ยงเพื่อใช้ควบคุมความเสี่ยงด้านตลาดได้แก่ VaR Limit Maximum Loss Limit เป็นต้นค่ะ โดยให้มีการติดตามและรายงานสถานะความเสี่ยงต่อคณะกรรมการกำกับความเสี่ยงเป็นประจำ โดยในส่วนของ VaR นะคะ Value at Risk เนี่ยเป็นมาตราวัดที่ใช้หลักการทางสถิติในการประเมินความเสียหายสูงสุดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของปัจจัยความเสี่ยงและราคาต่างๆภายใต้ระยะเวลาแล้วก็ระดับความเชื่อมั่นที่กำหนดค่ะ นอกจากนี้นะคะบริษัทเนี่ยก็ควรที่จะใช้เครื่องมือต่างๆให้เหมาะสมกับการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าเช่น forward future option เพื่อให้สามารถบริหารจัดการรายได้แล้วก็ต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ความเสี่ยงถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของ Credit Risk ค่ะ ในการประกอบธุรกิจตัวแทนซื้อขายสัญญาล่วงหน้าทองคำเนี่ยบริษัทมีความเสี่ยงจากการที่เงินประกันของลูกค้าที่วางไว้อาจจะไม่เพียงพอชำระหนี้ให้กับสำนักหักบัญชีอันเนื่องมาจากการขาดทุนของลูกค้าจากการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้ารวมถึงความเสี่ยงที่คู่สัญญาเนี่ยจะไม่สามารถชำระราคาค่าซื้อขายสินทรัพย์ได้ค่ะ โดยปัจจุบันนะคะบริษัทมีนโยบายที่จะลดความเสี่ยงอันเกิดจากการผิดนัดชำระหนี้ราคาค่าซื้อหลักทรัพย์หรือผิดนัดชำระจากการวางหลักประกันของลูกค้าเพื่อให้ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ ดังนั้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น งมีมาตรการควบคุมความเสี่ยง โดยจะคัดเลือกลูกค้าที่มีความรู้ประสบการณ์การลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ตามเกณฑ์ที่กำหนด รวมถึงพิจารณาความเสี่ยงที่ยอมรับได้ในการลงทุนของลูกค้า อีกทั้งให้เงินที่เหมาะสมกับฐานะความสามารถในการชำระเงินค่าประกันของลูกค้า และกำหนดให้ลูกค้าเนี่ยต้องมีการวางหลักประกันเป็นเงินสดก่อน ที่จะส่งคำสั่งการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะ วิธีการป้องกันความเสี่ยงนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีการผิดนัดชำระเงิน บริษัทจะดำเนินการห้ามซื้อขายหลักทรัพย์เพิ่มเติมจนกว่าจะมีการชำระราคาซื้อขายหลักทรัพย์ครบถ้วน โดยมีหน่วยงานด้านการชำระราคา แล้วก็หน่วยงานด้านการตลาดเนี่ยร่วมมือกันรับผิดชอบในการติดตามลูกค้า ซึ่งหากการชำระราคาของลูกค้าไม่สามารถปฏิบัติได้ตามข้อกำหนดของบริษัท ลูกค้าจะถูกบังคับให้ปิดสถานะสัญญาในตลาดซื้อขายล่วงหน้าค่ะ รวมถึงหากการชำระ ราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะดำเนินได้ในระยะเวลาที่กำหนด หรือไม่สามารถที่จะติดตามผลได้ บริษัทจะทำการแจ้งให้กับสำนักงานกฎหมาย เพื่อดำเนิน การตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ดังนั้นบริษัทนะคะต้องจัดให้มีการทบทวนข้อมูลวงเงินอย่างสม่ำเสมอ และคอยติดตามผลการซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของลูกค้าอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดจากการขาดทุนจำนวนมากในบัญชี ความเสี่ยงถัดมานะคะจะเป็น liquidity risk ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ขา ในส่วนของโบรกเกอร์ การประกอบธุรกิจตัวแทนซื้อขายสัญญาล่วงหน้าทองคำสัญญาซื้อขายล่วง เนื่องจากสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแต่ละรุ่นที่ทำการซื้อขายในตลาด อาจมีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องได้ เนื่องจากจำนวนที่ปล่อยออกมาในแต่ละรุ่นเนี่ยมีปริมาณน้อย เมื่อเทียบกับหลักทรัพย์ทั่วไปที่มีการซื้อขายในตลาด นอกจากนี้สภาพคล่องของสัญญาซื้อขายล่วงหน้า อาจจะลดน้อยลงเมื่อการซื้อขายล่วงหน้าเมื่อการซื้อขายทองคำในสินทรัพย์อ้างอิงเนี่ยปรับตัวลดลงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรามีผู้ดูแลสภาพคล่อง Market Maker ที่จะทำหน้าที่ในการส่งคำเสนอซื้อและเสนอขาย เพื่อควบคุมราคาปริมาณให้เป็นไปตามข้อกำหนดที่ระบุไว้ในข้อกำหนดว่าด้วยสิทธิ์ เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถทำการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าได้เมื่อต้องการค่ะ ต่อมานะคะในขาของ dealer เนื่องจากบริษัทเนี่ยมีลักษณะการประกอบธุรกิจส่วนหนึ่งเป็นการรับซื้อทองคำจากรายย่อยเข้ามาในพอร์ต และก็ขายออกไปให้กับบริษัทรายใหญ่ต่างชาติที่ต้องการทอง รวมถึงถือทองเอาไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเก็งกำไรขาใดขาหนึ่งค่ะ การกระทำดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้ปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงินเนี่ยอาจที่จะเกิดขึ้นได้กับบริษัท และร้านทองที่ทำการซื้อขายทองคำแท่งทั่วไป โดยในช่วงที่ราคาทองคำนะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างรุนแรง นักลงทุนในประเทศเนี่ยย่อมมีความต้องการขายมากกว่าความต้องการซื้อ ซึ่งบริษัทและร้านค้าทองทั่วไปเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับซื้อจากการขายดังกล่าว หากร้านทองใดเนี่ยไม่มีเงินสดเพียงพอในการรองรับธุรกรรมของลูกค้า หรือไม่สามารถระบายทองในสต็อกออกไปได้ เพื่อหมุนเวียนกลับมาเป็นเงินสดได้ทัน อาจเกิดเหตุการณ์ที่ร้านทองเนี่ยแห่กันปิดร้านเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยเสียโอกาสในการทำกำไร จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะพบว่าบริษัทเนี่ยได้มีการบริหารสภาพคล่องเป็นอย่างดีเสมอมา ด้วยการดำรงเงินสดขั้นต่ำไว้ เพื่อรองรับการทำธุรกรรมกับลูกค้า โดยคาดการณ์จากเหตุการณ์ในอดีต และแนวโน้มราคาทองในอนาคตค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ บริษัทเนี่ยก็ยังไม่เคยประสบปัญหาขาดสภาพคล่องกับลูกค้าแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันนะคะ ด้วยความที่บริษัทเนี่ยมีพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยให้บริษัทสามารถระบายทองคำออกจากสินค้าคงคลังเพื่อหมุนเวียนเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ